สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับท็อปอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้นะครับท็อปอาจจะไม่ได้กลับมาในเวอร์ชันที่ร่าเริงมากนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยท็อปอยากจะมานำเสนอความผิดหวังให้ทุกคนรู้จักกันครับ ท็อปเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ยท็อปทำเต็มที่แล้วก็ทำสุดใส่สุดแบบไม่มียั้งเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาตลอดนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมาตลอด ซึ่ง พอล่าสุดนะครับได้มีการผิดพลาด ผิดหวังครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตท็อปครั้งหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเล่าได้เลยก็คือการที่ท็อปไปออดิชั่นกัปตันเด็กดีเด็กดีเรียลิตี้นะครับ ซึ่งท็อปตุ๊บ เอ่อตอนตอนแรกก็คือเราส่งเอ่อส่ง info เราไปใช่ไหมแล้วก็น่าสนใจเขาก็มีการติดต่อสัมภาษณ์ แล้วพอประกาศสิบคนเราตุ๊บ มันทำให้ท็อปนั่งคิดแบบ เกิดอะไรขึ้น มัน ไม่เกิดอะไรผิดพลาด หรอแบบทั้งที่เราก็รู้ตัวเองใช่ไหมครับว่าเราทำดีมากๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่าต่อนะฮะ ไปเริ่มแต่งหน้าไปพร้อมกันดีกว่า โอเคครับทุกคนเขาก็จะขอเล่าไปแล้วก็แต่งหน้าไปเรื่อยๆนะฮะ ทุกคนเคยไหมครับ ที่เวลาที่เวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยความตั้งใจ แล้วเกิดการผิดหวังเกิดขึ้น มันมักจะเกิด คำถามหลายๆอย่างว่า เอ๊ะ หรือว่าเราดีไม่พอ ซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งครับที่อาจจะเคยคิดแบบนั้น แต่แล้วครับเรารู้สึกว่าความคิดแบบนั้นมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับท็อปสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ท็อปเนี่ยได้มานั่งพิจารณาตัวเองว่า ท็อปทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า มันไม่ใช่ว่าเราดีไม่พอ แต่มันต้องมีบางจังหวะที่เราจะผิดพลั้งได้ ท็อปก็ได้ไปคุยกับพี่คนหนึ่งครับ ชื่อว่าพี่ไอจิ ก็คือเป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยเอ่อที่จุฬาลงกรณ์ที่อยู่นิเทศจุฬาครับ ที่เขามีการปรึกษาหารือเรื่องแบบการเรียนต่ออะไรอย่างนี้นะ ก็ท็อปได้ไปคุยกับพี่เขาครับ พี่เขาก็ได้มีการซักถามท็อปไปเรื่อย จนท็อปได้รับคำตอบว่า สิ่งที่ท็อป พลาดในตอนนั้นคืออะไร และทุกคนเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ท็อปได้เจอ สิ่งที่ท็อปได้คำตอบก็คือ การที่ท็อปลืมเป็นผู้ให้ครับ บางทีอะครับทุกคนความรู้สึกที่เราอยากได้ ความรู้สึกที่เราอยากชนะจนมากเกินไป มันทำให้เราดูเห็นแก่ตัวครับ หรือว่าสิ่งนั้นก็คือทำให้เราดูเป็นน้ำที่เต็มแก้ว ทุกคนรู้ไหมครับว่า พอท็อปได้คำตอบกับตัวเองว่าวันนั้นอะท็อปลืมเป็นผู้ให้อะ ท็อปน้ำตาไหลออกมาเลย เพราะรู้สึกว่ามันเป็นแค่เรื่องที่แบบ เส้นผมบังภูเขามากๆมันเป็นเรื่องที่ เล็กน้อยมากๆแต่มันสำคัญมัน impact แล้ว ท็อปก็ลืมมัน มันเลยทำให้ท็อปรู้สึกว่าการเป็นผู้ให้อ่ะมันควรอยู่กับทุกบริบท แล้วท็อปก็ พร้อมที่จะสู้ต่อท็อปก็พร้อมที่จะ move on แล้ว เพราะว่า ท็อปเชื่อว่าทุกๆครั้งที่คนเราผิดหวังนะครับ มันอาจจะยากลำบาก มากที่เราจะก้าวผ่าน ที่เราจะเริ่มต้นใหม่ มันคงเป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนและสำหรับท็อปเช่นเดียวกัน แต่ ทุกคนเชื่อไหมครับว่า ทุกครั้งที่เราพลาดเรามักจะได้บทเรียนใหม่เสมอ และมักจะได้สิ่งใหม่ๆที่เป็น ประสบการณ์ชีวิตเสมอ นั่นแหละครับคือสิ่งที่มันหาจากที่ไหนไม่ได้ มันคือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากการผิดพลาดของตัวเราเองนั่นเอง ซึ่งเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับที่ตอนนี้กำลังรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกผิดหวัง กับอะไรก็ตามในโลกใบนี้กับชีวิตตัวเองตอนนี้ ให้พยายามลองหาจุด ที่ดีถึงแม้มันจะน้อยนิดเท่าไหร่ก็ตามลองไปหาจุดนั้นนะครับแล้วก็ชื่นชมในตรงนั้นบางทีมันอาจจะเป็นแค่กระดาษ เอ สี่ แผ่นหนึ่งที่มีจุดจุดเดียวอะแล้วเราไปมองแค่จุดนั้นจริงๆแล้วรอบๆตัวเราครับมีแต่พื้นที่สีขาวเต็มไปหมดเลย ลองดูครับทุกคน ลอง ก้าวผ่าน ความกลัวของตัวเองแล้วก็ค้นพบสิ่งใหม่ๆไปด้วยกัน ไปแต่งหน้าต่อกันดีกว่าครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ท็อปผ่าน ความยากลำบากในการตัดสินใจครั้งเนี้ย ก็คือเพื่อนๆทุกคนเลย ท็อปเองอะครับพอท็อปเกิดเรื่องเศร้าอะ ท็อปพูดตรงๆนะว่า ท็อปคิดเสมอว่าการที่เรามันจะผ่านอะไรไปได้สักอย่างหนึ่งอะ การที่เราจะผ่านเรื่องที่แบบ เหี้ยๆในชีวิตอะ มันต้องผ่านด้วยตัวเราเองมาเสมอ แต่มันทำให้ท็อปรู้สึกว่าแบบ คิดเริ่มคิดกับตัวเองว่า บนโลกนี้มึงอยู่ตัวคนเดียวหรอวะ ท็อปก็เลยลองขอกำลังใจจากเพื่อนๆใน ไอ จี ครับแล้วก็ สิ่งที่ทำให้ท็อปเห็นท็อปน้ำตาไหลเลยก็คือคนทักมาให้กำลังใจคน ให้พลังท็อปเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบ reply กล่องข้อความหรืออะไร คือท็อปรู้สึกดีใจมากเลยอะ ที่ ท็อปไม่รู้สึกโดดเดี่ยว แล้วที่ท็อปยอมรับเลยนะว่าก่อนหน้าเนี้ยท็อปรู้สึกว่าท็อปตัวคนเดียวมาตลอด ถึงท็อปจะมีแฟนท็อปจะมีเพื่อนสนิทกับพ่อแม่ยังไงท็อปก็รู้สึกว่าปัญหามันผ่านพ้นไปได้แค่ตัวท็อปคนเดียว ก่อนนี้ท็อปรู้สึกว่าท็อปเก่งมากอะ อืม แต่พอแบบเจอปัญหาครั้งเนี้ยมัน มันเหลวอะรู้สึกตัวเองเหลวไปเลยแบบ ไม่ได้เก่งอะอะไรเงี้ยแบบโทษตัวเองเยอะมากอะไรเงี้ยครับ แต่สุดท้ายนะทุกคนแม้ว่าคนอื่นจะให้กำลังใจมากแค่ไหนแต่ถ้าเกิดตัวเราเองยังไม่รู้จัก ที่จะยอมรับตัวเองอะ ไม่ยอมว่าตัวเองแพ้อะ เนี่ยตอนนี้ท็อปรู้สึกว่าท็อป move on ได้เพราะท็อปรู้สึกว่าท็อปยอมรับตัวเองว่าเออกูแพ้แล้วกูรู้ด้วยว่ากูแพ้เพราะอะไร แล้วกูก็จะพัฒนา กูจะเปลี่ยน กูจะต้องเป็นคนใหม่ที่ดีกว่า มันเลยทำให้ท็อป move on แล้วก็มีพลังในการทำหลายๆอย่าง ทุกคนท็อปได้คอนเทนต์เนี้ยจากการที่ท็อปนั่ง deepest เลยนะจากการที่ท็อปนั่ง deep อยู่เรียกว่าอะไรนั่งอยู่กับตัวเองอะท็อปก็เลยได้คอนเทนต์นี้วันนี้ท็อปก็เลยจะมาแต่งหน้า feel แบบปลุกปั้นให้กำลังใจเป็น power สาวเป็นแบบเลยสักอย่างแล้วก็โดยการผ่านคลิปเนี้ยให้มันเป็น message ส่งต่อให้กำลังใจต่อต่อไปเนาะอืมท็อปท็อปรู้สึกว่าแบบท็อปอยากให้ท็อปคิดว่ามันต้องมีคนที่คิดเหมือนท็อปว่า ทุกคนอยู่ผ่านอะไรมาได้อะมันด้วยตัวเองตลอด มันจะผ่านอะไรไปได้มันก็เพราะตัวเราเองเสมอ ใช่ แต่บางทีแล้วอะตัวเราเองมันสำคัญก็จริงนะแต่เราอย่าลืมว่าชีวิตเนี้ยเรามีคนรอบข้าง เรามีพ่อมีแม่เรามีเพื่อนเรามีแฟนเรามีสังคมมากมายที่เขาพร้อมจะโอบโอบกอดเราอะแต่บางทีเรามองข้ามไป เราให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไปจนเราลืมให้ความสำคัญกับคนอื่นอะเฮ้ยอันนี้มันก็เลยกลายเป็นความที่รู้สึกแบบเฮ้ยกูต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ จริงๆแล้วท็อปก็อยากจะให้ทุกคนอะที่คิดเหมือนท็อปในก่อนอันเนี้ยลองเปลี่ยนความคิดดูแล้วคุณจะรู้ว่ามีคนที่รักคุณเยอะมากๆท็อปก็เป็นคนหนึ่งที่รักทุกคนฮะเอ๊ <laughs> ก็แต่งหน้าต่อกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้เราก็จะฟาดเบาแบบแดงๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะเป็นนกฟีนิกซ์แบบตายแล้วก็ต้องเกิดใหม่ให้ได้กระเทยมันต้องมีเก้าชีวีเพราะแม่เขาแค่อยากจะเปรียบเทียบเหมือนกับว่าไม่ว่าแบบเราจะล้มสักกี่รอบเราก็ต้องลุกขึ้นยืนให้ได้อะไรเงี้ยทุกคน เป็นอะไรที่พูดง่ายนะแต่ว่าพอเจอกับตัวเองจริงแล้วก็ทำยากแต่ทุกคนต้องทำได้สู้ๆค่ะ โอเคครับทุกคนเสร็จแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวท็อปขอไปทำผมนะครับ แล้วก็นู่นนี่นั่นนั่นให้เสร็จนะครับ แล้วเราก็มา finish look ลุคนี้กันครับ รีบตีฟันไหม แล้วมา finish look กันครับ โอเคค่ะทุกคนเราก็กลับมาแล้วนะคะ คือทรงผมอะไม่ต้องงงเราอยากทำเป็นทรงแบบเปียกๆให้แบบ feel แบบเปียกอะ feel เปียกอะก็จริงๆแล้วเนี่ยท็อปตั้งใจทำเป็นวิดีโอแบบ present ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยที่แบบว่า I'm a new I'm I'm a new born I'm the old top is already died so this is my new top อะไรประมาณนี้จังสั้นนะ ก็เลยเดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้ดูเลย
The day he left me was the day that I died.
Johnny, don't leave me. You said you'd love me forever. Honey, believe me. I'll have your heart on a platter. My
ปั้ง เออ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับอยากจะมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยกำลัง fail กับตัวเองมากๆนะครับทุกคนทุกการผิดพลาดนะครับ มันมักจะเป็นประสบการณ์และบทเรียนที่เราไม่สามารถหาที่ไหนได้เลยบนโลกใบนี้ มันเกิดที่ตัวเราเองครับ และอย่าลืมนะครับว่าคุณไม่ใช่ตัวคนเดียวนะครับ ลองมองคนรอบตัวคุณ คุณไม่ได้เก่งอยู่แค่คนเดียวทุกคนเนี่ยสามารถช่วยคุณให้ผ่านไปได้ แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดได้กำลังใจที่รอบข้างที่ดีแล้วเนี่ย ถ้าตัวเรายังไม่ยอมรับตัวเอง ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยังไม่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นจริง ๆ และยังหาสิ่งที่เราแบบ specific ไม่เจออะจบ เพราะฉะนั้นนะฮะ อย่าลืมรักตัวเองมากๆ แล้วก็หาความตัวเองให้เจอ หลังจากนั้น go เลย go ahead เลย พุ่งชนเลย อย่าลืมนะฮะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆ บ๊ายบาย ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ที่ใครที่ชอบดูคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญนะคะกดกระดิ่งดิ้งๆด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ